ยาเริ่มออกฤทธิ์แล้วยังชั่วขึ้นมาเยอะเลย
สองสอง
ไว้ค่ะ
ครับเดี๋ยวรถจะจอดให้ลงถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งที่หุบเขาไดโนเสาร์นะครับผม ก็เช่นเดิมนะครับ ไม่จำกัดเวลานะครับ รถจะเวียนตลอดทั้งวันนะครับผม
อืม
จุดที่สองถือว่าเป็นจุดที่สวยที่สุดนะครับเราไปขึ้นสกายวอล์กด้านบนทางเดียวนะครับ จะมีหุบเขาไดโนเสาร์แล้วก็สวนฝรั่งเศส ครับ เด็กมดงานครับสื่อถึงความขยันความสามัคคีนะครับ รู้หน้าที่ร่วมด้วยช่วยกันทำงานเป็นทีม ด้านในจะมีสองสวนสวยนะครับสวนยุโรปสวนอิตาเลียนแล้วก็จะมีวิหารท้าวมหาครับ ขวามือจะเป็น Car Museum นะครับหรือว่าพิพิธภัณฑ์รถนะครับผม ข้างล่างเป็นรถใช้งานนะครับ พิพิธภัณฑ์รถ ชั้นที่สองนะครับข้างบน มี รถแปลกรถโบราณแล้วก็ รถ สวยๆซุปเปอร์คาร์ sport car ข้างในจะมีอาณาจักรแมลงยักษ์ด้วยนะ แหล่งเรียนรู้สำหรับเด็กๆครับผม หลากหลายชนิดเลยครับแมลงปีกแข็งแมลงเต่าทองแมลงอัญมณี
เออ
เต่ายักษ์ เต่ากาลาปากอสนะครับ เต่าและบอนไซความหมายก็คือความมั่นคงนะครับโตช้างอายุยืน เลข 9นี้จะเป็นเลขมงคลนะครับสื่อถึงความรุ่งเรืองเจริญก้าวหน้า ขวามือข้างบนตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งครับวิวสวยศาลาเทวดา อันนี้คุณแม่ใช่คุณแม่หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวรถจะจอดให้ลงถ่ายรูปที่หุบเขาไดโนเสาร์ข้างในนะครับ จะมีไดโนเสาร์คอยาวที่สุดในโลก เดี๋ยวรู้หาให้เจอรับรางวัลกับคุณแม่นะ จะมีอยู่5ตัวครับ ข้างในนะครับตัวไหนเนาะคอยาวที่สุด อันนี้สโตนเฮนจำลองจากประเทศอังกฤษ1 ใน 7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกนะครับ เดี๋ยวรถจะจอดด้านในครับผมให้ลง ถ่ายรูป ตอนนี้มะพร้าวทะเลนะครับ ลูกละแสน ครับมะพร้าวทะเลหรือว่ามะพร้าวแขกมะพร้าวก้นเสา ครับนำเข้าจากประเทศ ซีเชลครับเป็นหมู่เกาะนะครับผมเป็นพันไม้ที่มีเมล็ดที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ตรงนี้จะเป็นสวนพฤกษศาสตร์นะครับหอพักโบทานิคัล สถานที่เก็บรวบรวมพันไม้นะครับพันไม้เรามีมากกว่า 20,000 ชนิด โอ้ครับผมเขาไดโนเสาร์ด้านในนะครับจุดขึ้นรถกับร้านกาแฟนะครับ เดี๋ยวใกล้ถึงเดี๋ยวผมจะแนะนำอีกทีนะครับ ฝั่งด้านซ้ายมือจะเป็นกลุ่ม พันไม้ที่ นายได้รวบรวมสายพันธุ์ได้มากที่สุดนะครับ มีปาล์มปรงฮอย่า เฮลิโคเนียนะครับแล้วก็ สับปะรดสี สวนโค กล้วยไม้แล้วก็ เดี๋ยวเราจะเข้าชมเนอร์เซอรี่ด้านในก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวย้อนกลับมาที่งาน เดี๋ยวมีลำบุ้งครับ เนอร์เซอรี่นี้จะ อนุญาตเฉพาะลูกค้าที่นั่งรอรถชมวิวเท่านั้นนะครับ จะเป็นพื้นที่จำกัดนะครับตรงนี้
โอ้ยเพาะพันธุ์นะเนี่ย เดี๋ยวพวกเนี้ย
กลุ่ม พันไม้พลูด่างพลูทอง โกสนนะครับไม้ประดับไม้มงคล นะครับแล้วก็มี เฟิร์นครับกลุ่มเฟิร์น แล้วก็ไม้เลี้ยง ด้านล่างจะเป็นสายพันธุ์ฟาร์มนะครับ ฟาร์มที่สวนเรามีทั้งหมด 1,400 นะครับ มีครบทุกสายพันธุ์ ฝั่งนี้จะเป็นชวนชมนะครับ แต่ว่า ช่วงนี้ดอกยังน้อยอยู่ครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้จะเป็นช่วงทำฟอร์มใหม่นะครับ ตัดแต่งกิ่งแล้วก็จัดเรียงรากนะครับ ก่อนจะมีดอกก็คือต้องรอให้ยอดใหม่แตกก่อนนะครับ
ชวนชมอันนี้ชวนชมลุง อืม
พอยอดใหม่
โอ้ฟังนู้นหมดเลยอ่ะลุง
พอใบร่วงเสร็จแล้วก็ถึงจะมีดอก ครับโชว์รากด้วยครับนะตรงนี้จะเป็นจุดทำฟอร์มใหม่ ตัดแต่งกิ่งแล้วก็จัดเรียงรากครับ
โชล่าโชล่า
อันนี้จะเป็นการยืดลำต้นครับผม ยืด ความสูง ชุดที่แต่งก่อนก็จะออกดอกก่อนนะครับ แต่ว่าชุดนี้เพิ่งตัดแต่งเสร็จนะครับดอกก็ยังไม่มี ฝั่งนี้จะเป็นมะพร้าวทะเลที่เพาะใหม่ 2 ปีนะครับกว่าจะงอก การเพาะนี้ก็คือต้องแกะเปลือกออกก่อนนะครับ แล้วก็นำมาวางไว้ พอสะดือออกจากกะลามาจะลง สะดือออกจากกะลามาจะลงไปอยู่ใต้ดิน 2 ปีครับถึงจะงอก อายุก็นับใบครับทีละใบ ครับ30 ปีติดเมล็ด 7 ปีเมล็ดสุกนะครับ
2 ปีเมล็ดงอก
อันนี้ชวนชมรากสีทอง นะครับทุ่งโป๊ยเซียน ดอกใหญ่ ชุดนี้จะเป็นโป๊ยเซียนจักรพรรดินะครับดอกจะใหญ่ อันนี้ตะบองเพชร ตะบองเพชรชุดนี้ นายสั่งนำเข้าจากสเปนนะครับ เราเพาะขยายพันธุ์เองก็ได้ครับ แต่ว่าไซส์เนี้ยต้องใช้เวลาถึง 30 ปีนะครับ นายก็เลยซื้อลูกต้นใหญ่เข้ามาเลยนะ อันนี้สับปะรดสี สับปะรดสีไม่มีลูกนะครับ เป็นไม้ประดับและไม้ฟอกอากาศนะครับ ที่สวนเรามี 350 กว่าสายพันธุ์นะครับ เรือนนัสเซอรี่จะมี
กระถางตุ๊กตาก็น่ารักนะ
4 ที่นะครับ ชุดนี้จะเป็นกลุ่มโชว์ใบและโชว์ดอกนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นกลุ่มรากอากาศนะครับ ฮิลลันเยีย ไม่ต้องใช้ดินหรือว่ากาบมะพร้าวนะครับ สามารถแขวนไว้กับลวดหรือว่าวางไว้บนกำแพงได้เลย ตรงนี้สวนไม้เลื้อย มี 400 กว่าสายพันธุ์ครับไม้เลื้อย ด้านในก็จะเป็น ฟองสูงนะครับดินสูงอาหารพืช ผสมเอง แล้วก็ กระถางน้ำตาเทียนนะครับ